นอกเหนือจากธนาคารอาคารสงเคราะห์จะช่วยให้คนไทยมีบ้านแล้วนะคะ ในตอนนี้เนี่ยเรายังสามารถที่จะลันลันลาได้อย่างเต็มที่ด้วยสำหรับลูกค้าของธนาคารอาคารสงเคราะห์ที่มีการผ่อนชำระดีผ่านทางแอปพลิเคชัน GHB All ระหว่างเดือนกันยายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ในเมื่อคุณเป็นลูกค้าชั้นดี มีวินัยในการผ่อนชำระดี เพราะฉะนั้นทางธนาคารจึงจะมอบเงิน Cashback ให้กับผู้ที่มีคุณสมบัติและปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มด้วยกัน สำหรับกลุ่มแรกเนี่ยจะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาท แต่ว่าต้องมีคุณสมบัติและปฏิบัติตามเงื่อนไขด้วย ยกตัวอย่างเช่น ชำระเงินกู้ด้วยแอปพลิเคชัน GHB All เป็นระยะเวลา สี่ เดือนติดต่อกัน โดยมีวงเงินกู้ทุกบัญชีรวมไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท มีสถานะบัญชีปกติ และมีประวัติการผ่อนชำระหนี้ดีย้อนหลังรวมทั้งหมด สี่สิบแปด เดือน ในขณะที่กลุ่มที่สองนะคะ จะได้รับเงิน ห้าร้อย บาทจำนวน หนึ่งแสนรายแรก แต่ว่าต้องมีคุณสมบัติและปฏิบัติตามเงื่อนไข ยกตัวอย่างเช่น สมัคร GHB All ใหม่ เปิดบัญชีออมทรัพย์เพื่อที่จะผูกกับแอปพลิเคชัน GHB All เพื่อเป็นบัญชีคู่โอน และชำระเงินกู้ระยะเวลา สี่ เดือนติดต่อกัน ซึ่งทางคุณฉัตรชัยศิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดเผยว่า เพื่อเป็นการตอบแทนลูกค้าสินเชื่อที่มีวินัยผ่อนชำระเงินกู้ด้วยแอปพลิเคชัน GHB All ที่รวบรวมหลากหลายบริการสำคัญของธอส.ใช้งานสะดวกรวดเร็วเหมาะกับวิถีชีวิต New Normal นายปริญญาพัฒนภักดีประธานกรรมการธนาคารจึงมีนโยบายให้ธอส.จัดทำโครงการลูกค้าบ้านธอส.ผ่อนดี โดยจะมอบเงิน Cashback ให้กับลูกค้าผ่านบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ธอส.ที่ผูกบัญชีไว้กับแอปพลิเคชัน GHB All ภายในเวลา เจ็ด วัน เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และช่วยกระตุ้นการใช้จ่ายช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทุกสาขาทั่วประเทศ รวมถึงสามารถที่จะติดต่อได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้าพัน หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ รวมถึงที่แฟนเพจของธนาคารอาคารสงเคราะห์ด้วยค่ะ